สวัสดีค่ะ ในที่สุดชาวเน็ตก็ได้ทราบข่าวดีว่า LISA BLACKPINK เธอกำลังจะเข้าร่วมงานแสดงแฟชั่นโชว์ของ CELINE ที่เธอเป็น Global Brand Ambassador สื่ออินเตอร์ได้มีการเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ และแอดมินก็ขอหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง สื่อกล่าวว่าใครเป็นแฟนๆของ K-POP หรือชอบดูซีรีส์เกาหลี จะต้องคุ้นเคยกับ GBA ของ CELINE 3 คนดังซูเปอร์สตาร์ระดับโลกที่สร้างกระแสให้กับแบรนด์แฟชั่นหรู V BTS LISA BLACKPINK และพัคโบกอม ทั้ง 3 คนทำให้แฟนๆ ตื่นตาตื่นใจกับรูปลักษณ์ที่มีเสน่ห์ของพวกเขาในงาน CELINE ที่ผ่านมา 3 ซูเปอร์สตาร์เคป๊อปเคยร่วมงานกันครั้งแรกที่แฟชั่นโชว์ของ CELINE ในปารีสเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2022 ซึ่งพวกเขาได้จุดประกายความทรงพลังและมีเสน่ห์ด้วยชุดอันหรูหราการร่วมงานครั้งแรกของพวกเขาได้รับความนิยมไปทั่วโลก LISA BLACKPINK V BTS และพัคโบกอม สร้างชื่อเสียงอย่างมากมายให้กับแบรนด์ทำให้ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของ CELINE รวมไปถึงแฟนๆทั่วโลกของพวกเขาปลาบปลื้มที่เห็นทั้ง 3 ซูเปอร์สตาร์มารวมตัวกัน ปรากฏการณ์ครั้งที่ 2 เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่เดือนก่อน LISA วี พัคโบกอม ได้ร่วมงาน CELINE Pop-Up Store ที่กรุงโซล พวกเขาแสดงเซนส์ทางด้านแฟชั่น และเคมีที่ไร้ที่ติอีกครั้ง รูปภาพการร่วมเฟรมของ LISA วีและพัคโบกอม กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็ว ทำเอาแฟนๆตะลึงไปกับความหล่อเท่สวยงามและทรงเสน่ห์ของซูเปอร์สตาร์ทั้ง 3 คน แต่ในครั้งนี้จะแตกต่างกันออกไป เพราะ LISA พัคโบกอมและ V BTS จะเข้าร่วมชมการแสดงแฟชั่นโชว์อีกครั้ง หลังจากข่าวรายงานว่าวีมีหมายกำหนดการเข้าร่วมงาน CELINE ในฝรั่งเศส ในขณะที่พัคโบกอมยังถูกพบเห็นที่สนามบินในเกาหลีใต้ เพื่อเดินทางไปประเทศฝรั่งเศสเช่นเดียวกับ V BTS ต่อมาสื่อเกาหลีได้ยืนยันอีกครั้งว่า LISA BLACKPINK เธอจะออกเดินทางไปฝรั่งเศสด้วยเช่นกัน เพราะเธอมีตารางงาน CELINE ซึ่งเป็นงานเดียวกันกับพัคโบกอมและ V BTS ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่านักร้องหนุ่มแห่งวง BTS จะเข้าร่วมงานเดินพรมแดงที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคาน แต่ในที่สุดสื่อเกาหลีใต้ได้ออกมาชี้แจงว่านักร้องหนุ่มไม่ได้เข้าร่วมการเดินพรมแดงแต่อย่างใด V BTS จะเข้าร่วมงานของ CELINE ในฝรั่งเศส ไม่ใช่เทศกาลภาพยนตร์ และน่าเสียดายนะคะเพื่อนๆที่แอดมินได้ข่าวแว่วๆมาว่า CELINE จัดแบบ private อีกแล้ว ซึ่งก็เป็นงานส่วนตัวส่วนตัวนะคะ แล้วเรายังต้องรอลุ้นกันว่างานจะออกมาเป็นรูปแบบใด และ CELINE จะเนรมิต LISA ออกมาลุคไหนให้แฟนๆได้ชมกัน และแอดมินก็หยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ